เจ้าหนี้นะคะ บัญชีเจ้าหนี้ โปรแกรมใบลดหนี้เจ้าหนี้นะคะ AP200 นะคะ จะใช้กรณีที่เจ้าหนี้นะคะ ออกใบลดหนี้ให้กับเรานะคะ อาจจะเป็น ซี เอ็น เป้าหลังหรือว่ายอด ซี เอ็น rebate ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเอกสารใบลดหนี้มานะคะ ให้เรานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปโปรแกรมใบลดหนี้เจ้าหนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าสร้างใบลดหนี้เจ้าหนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะคะอ่าแล้วก็เลือกผู้จำหน่ายนะคะตามนะคะผู้จำหน่ายเอกสารที่ส่งมานะคะ อันนี้นะคะจะสมมุติว่าเป็นผู้จำหน่ายนะคะร้าน เอ เอ นะคะ อันนี้สมมุตินะคะ เอ เอ นะคะอ่าดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เอกสารอ้างอิงนะคะ ให้กดเลขที่เอกสารตามเอกสารที่เราได้รับนะคะ อย่างเช่นอ่าอันนี้สมมุติก่อนนะคะ เอกสารอ้างอิง ก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็วันที่นะคะให้ใส่วันที่ตามใบลดหนี้ตามที่เจ้าหนี้ออกใบลดหนี้ให้เรานะคะ รายการลดหนี้นะคะ สมมุติว่าส่วนลดปิดเป้าสองเดือนนะคะ ก็ให้พิมพ์รายละเอียดใบลดหนี้เข้าไปนะคะ แล้วจำนวนเงินก็กรอกนะคะตามเอกสารที่เราได้รับเลยนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วนะคะ ก็กดคำว่าบันทึกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หมายเหตุอันนี้พิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าหมายเหตุเป็นรายการอะไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบรายการให้เรียบร้อยนะคะจำนวนเงินให้เรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะคะเราก็จะได้นะคะใบลดหนี้ของบริษัทนะคะ เอ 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 ขึ้นมานะคะ สามารถกดแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ กรณีแก้ไขรายการหรือว่าจำนวนเงินนะคะ กรณีที่กรอกผิดนะคะ สามารถนะคะยกเลิกเอกสารได้ถ้าใบลดหนี้นะคะ ใบนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็นะคะกดพิมพ์นะคะเพื่อปริ้นเอกสารแนบกับใบเจ้าหนี้ของเรานะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เอกสารที่เรานะคะต้องพิมพ์นะคะตัวนี้ นะคะ สามารถกดพิมพ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะจะมีเครื่องปริ้นนะคะให้พิมพ์นะคะ สามารถกดปริ้นได้เลย แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ Excel พี ดี เอฟ Word ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้านะคะ ใบใหญ่ไปนะคะ ดูไม่ถนัดก็สามารถเลือกนะคะ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้นะคะเห็นชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะปริ้นนะคะ ต้องมาเช็คก่อนนะคะ ว่าเลขที่เอกสารตรงไหมนะคะ เลขที่อ้างอิง แล้วก็รายการจำนวนเงินนะคะ ปริ้นเสร็จแล้วก็นะคะเซ็นผู้มีอำนาจอนุมัติตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อเอาไปแนบกับใบกำกับภาษีที่เจ้าหนี้ออกให้เรานะคะ